วันนี้จะพามาสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู ว่านพัดโบกนะคะ หรือต้นว่านพัดโบก ว่าน มงคลที่ เขามีความเชื่อว่าพัด พัดเอาความดีความงามเข้ามาหา บ้านเรือนของเราแล้วก็พัดเอาสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ ว่านพัดโบกนะคะ มันออกเป็น มัน in trend เลยนะคะเนี่ย in trend ยังไง in trend เพราะว่าเขาเป็นใบด่างนะคะ ใบเขาด่างนะ แล้วก็อันนี้คือต้นแม่นะ ต้นแม่นี่ต้นใหญ่ นะคะ ต้นใหญ่นี่มาดูต้นลูก ลูกเล็กๆนะคะ มาดูลูกเล็กๆ นี่สวยฟอร์มสวยกำลังเจริญกำลังงามมากเลยค่ะ แล้วก็นี่เลย นี่ ฟอร์มนี้ฟอร์มสวยมาก สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ พัดโบก ต้นพัดโบกหรือว่าว่านพัดโบก ไม้มงคลที่ควรมี ติดบ้านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ฟอกอากาศด้วย แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับต้นว่านพัดโบกมาฝากทุกท่านนะคะ จากแม่ใหญ่บ้านสวนขวัญ บ้านสวนขวัญเกษตรอินทรีย์ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดี